สวัสดีครับ ผมไพบูลย์ ทรงนภาวุฒิกุล Senior Application Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway Information System Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาลองสร้างนะครับตัว Drafting Template นะครับจากไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี ในตัวโปรแกรม NX ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมมีไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ เป็นไฟล์ AutoCAD ที่เป็น Template อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ มีในส่วนของตัวโลโก้บริษัทนะครับ ที่ผมต้องการใช้งานนะครับ ผมทำการเปิดตัวโปรแกรม NX ขึ้นมานะครับ New File นะครับ เลือก Template นะครับ เป็น Blank นะครับ แล้วก็โอเค step ต่อมานะครับทำการ Import นะครับ AutoCAD นะครับ ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ ผมเลือกไฟล์นะครับ ดี ดับเบิลยู จี ที่ผมต้องการนะครับ โอเคนะครับ Finish นะครับอ่ะนะครับ ผมไปที่คำสั่ง Layer เพื่อที่จะเปิด Layer ที่เก็บ ดี ดับเบิลยู จี ขึ้นมานะครับ ตามไฟล์ Original เลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับการ convert มาเป็นไฟล์ NX นะครับ ผมใช้นะครับ Save As นะครับ Save เป็นชื่อ เอ สี่ ไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับยังไม่ใช่ template เรานะครับ step ต่อมานะครับ ผม new file ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก template เป็น blank เหมือนกันนะครับ โอเค ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ไปที่ในส่วนของตัว Drafting นะครับ เลือกนะครับเป็น Standard Size นะครับ ไซส์ที่เราต้องการนะครับ โอเค step ต่อมานะครับ ผมทำการ import นะครับ import นะครับ part นะครับ part ที่เราทำการ convert เมื่อสักครู่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โอเคครั้งหนึ่งตำแหน่งในการวางนะครับ อ่ะ cancel ได้เลยนะฮะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำการ save as อีกทีหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น Hitachi underscore เอ สี่ นะครับ โอเคนะครับ บนโฟลเดอร์นะครับของผมเนี่ยนะครับ ก็จะได้นะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาละนะครับ ตัวโลโก้นะครับ ผมดึงรูปภาพเข้ามานะครับ เลือกรูปภาพนะครับ บริษัทฮิตาชินะครับ โอเคนะครับกำหนดตำแหน่งระยะการวางอ่ะนะครับ เรียบร้อยนะครับ กด save ทับอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ตัว template ที่ผมต้องการละนะครับ ผมทำการ Copy นะครับ ตัว template ที่ผมนะฮะสร้างเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์นี้ ไปที่นะครับ ไดรฟ์ C นะครับ Siemens บางคนอาจจะอยู่ที่ Program Files แล้วก็ Siemens นะครับ NX Drafting Template นะครับ ผมเลือกนะครับวางในนี้เลยนะครับ ชื่อนะครับ Hitachi underscore เอ สี่ นะครับ ต่อมานะครับผมก็ไปที่นะครับไฟล์ที่ชื่อว่า ยู จี เอส Sheet Template นะครับ เปิดกับโปรแกรมนะครับ Notepad นะครับ เลื่อนนะครับเลื่อน scroll mouse นะครับไปหา ไอ ดี ที่ สิบเอ็ด นะครับระหว่าง ไอ ดี ที่ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เราสามารถแทรก template เราเข้าไปได้นะครับ ผมทำการ Copy นะครับจาก ไอ ดี ที่ สิบเอ็ด นะครับทำการวางลงไปนะครับ เป็นนะครับ ไอ ดี ที่ สิบสอง นะครับ ชื่อสำหรับ Present Name นะครับผมก็เป็นนะครับ Hitachi นะครับ เอ สี่ นะครับ Template อ่ะนะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของตัวไฟล์นะครับไฟล์ template นะครับผมก็เป็นตามชื่อที่เรานะครับตั้งชื่อชิ้นงานมานะครับ Hitachi underscore เอ สี่ นะครับ ตามชื่อนะครับ template เราอันนี้เลยนะครับตามตามชื่อนี้เลยนะครับถูกต้องแล้วนะครับ กด save นะฮะกด save ได้เลยนะครับแล้วก็ปิดไป คราวนี้นะครับเราก็มาลองนะฮะเปิดตัวโปรแกรม NX ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อ่ะหลังเปิดมาแล้วนะครับผมเลือกตัวไฟล์ชิ้นงานขึ้นมานะครับ step ต่อมานะครับไปที่แอปพลิเคชันนะครับในส่วนของตัว Drafting นะครับผมก็จะเจอตัว template นะครับล่าสุดที่ผมทำการสร้างมาละนะครับแล้วผมก็เลือกโอเค นะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็นะครับได้อย่างที่เราต้องการละสมมุติว่าผมวางวิวนะครับเข้ามาหนึ่งวิวนะครับ เป็นวิว right นะครับ โอเค นะครับตัว template นะครับอันนี้เรียบร้อยละนะครับ ก่อนจบนะครับผมขอฝากนะครับทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับจากตัว คิว อาร์ Code นะครับตรงนี้นะครับเพื่อ ติดตามข่าวสารดีๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ ขอบคุณครับ